งานป้ายที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้คืองาน Backlit ยู วี Film งานตัวนี้นะครับ เป็นงาน ที่เหมาะกับไว้ใส่ในแผ่นป้ายไฟกระจายแสง งานของเขาก็จะพิมพ์มาด้วยระบบ ยู วี Film สีจะค่อนข้างจะแน่นแล้วก็ชัดเวลาโดนแสงไฟสีก็จะจ้ามาก แผ่นที่ใช้คือแผ่น Backlit ยู วี Film ซึ่งมีเคลือบสารโปร่งแสง จะทำให้เกิดการสว่างทั่วทั้งแผ่น ทางเรารับออกแบบ และรับพิมพ์และทำกรอบป้ายไฟใจแสง และติดตั้งครบวงจร ถ้าลูกค้า ไม่มีทีมออกแบบก็ให้ทางร้านเราออกแบบให้ได้นะครับ งานตัวนี้ เรายินดีที่จะออกแบบและให้คำเสนอแนะแก่ลูกค้า เรามีทุกขนาดทุกไซส์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ งานจะสีสด สีสดชัดมากเด่นมากเพิ่มมูลค่าได้ครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ได้ร้านอ้อป้ายอิงเจ็ต